อืมมีตบมีตบแล้วครับ อืมมีตะกิดมีตะกิด โดนโดน ยอด อุ้ย เรียบร้อย โอ้ยแล้วก็เจอนะครับโอ้โห โอ้ยบาลกัก นี่ บาลกัก จ้า เราเจอเป้าหมายอยู่หน้าเรือแล้วนะครับ อืมมีตบมีตบแล้วครับ มีตบแล้วมีตบแล้ว อืมมีสะกิดมีสะกิด มีสะกิดมีสะกิด มีสะกิดแล้วมีสะกิดแล้ว เช่น ใส่คาถาแล้วครับ เล่นของนะ มีโยกมีโยก โดนโดนโดนแล้ว โดนแล้วจ้าโอ้ยวิ่ง วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ยใหญ่ ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย ใหญ่มาก บอกเลยว่าใหญ่มาก โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันเริ่มเลย สุดยอด โอ้ย กล้องดูกล้องดูกล้องดู โอ้ย โอ้ยเต็มกราฟเลย สวิงก็ยังไม่ได้เกียมนะครับโอ้ย อุ้ยกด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  จะหลุดแล้ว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  โอ้ยไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย อุ้ย บลักกักแล้วตัวนี้ มันจะมีคู่นะ โอ้ย นี่ แล้วก็เจอ แต่แล้วก็เจอนะครับโอ้ย เดี๋ยวผมจะลอง ตีตัวแล้วก่อนนะผมว่ามันมีคู่นะเพราะคอกใหม่ๆอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูปลากันทีหลังนะเดี๋ยวตีแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวตีปลาต่อโอเคโอเค ครับ มาเดี๋ยวเราลองตามตีดูอีกตัวนะ ว่ามันจะเอาไหม โอ้ยขวาเลยขวาเลยขวาเลย ขวาไม่โดนขวาไม่โดน โอ้ย ขวาเลย พายน้ำขึ้นวูบเลยนะครับ เอาแน่เอาแน่ข้อนี้เอาแน่ อืมกัดตรงไหนกัดไม่โดนเมื่อกี้ โอ้สายหลุดแน่เลย ไปขึ้นไกลนู้นเลยครับ สงสัยคว้าแล้วหลุดแน่เลย ขึ้นไกลลูกเลยอะ โอ้แม่มาอยู่นี่ลูกอยู่นู่นเลย <laughs> สงสัยหลุดไปแล้วครับ ไม่กัดละ เรามาดูปลากันดีกว่า เรามาดูปลากันดีกว่านะครับนี่ โอ้ย ตัวงามใช้ได้เลยจุ่มน้ำมาหน่อยร้อนแล้ว นี่ครับอุ้ย ปลากันดูปลากัน ตัวนี้เต็มกราฟเลย อืม ใส โอเคครับ ไม่ธรรมดา โอ้ยกล้องมันต่ำไปนะแป๊บนึง โอ้โห บาลกัก นี่ บาลกัก ไซส์ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลย ตึงมือตัวนี้ สวยงามเลย โอ้ย เมื่อกี้ตัวหนึ่งกัดนะครับมันกระชากปื๊ดไปเลยผมตีไม้แรกเลยขวาน่าจะหลุดแล้วลูกกับแม่ก็แยกเลยนะ นี่ โอเคโอเคนะครับ นี่ ชโดคอก ใสตึงตึงมือ สวยงาม จ้า โอเคครับ